ดีใจที่ จังหวัดแพร่เป็นหนึ่งในสามสิบห้าจังหวัดนะครับที่ได้มีการวิ่งธง กิจกรรมเพื่อเพื่อ ให้ พี่น้องชาวแพร่รวมทั้งประชาชนชาวไทยได้ทราบว่า กำลังจะเริ่ม มหกรรมกีฬาโอลิมปิกนะครับซึ่งเป็นกีฬาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งประเทศไทยก็จะมี ตัวแทนนักกีฬาไปร่วมแข่ง เป็นประจำซึ่งในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันก็อยากจะ เชิญชวนแล้วก็ให้ทางชาวแพร่รวมทั้งพี่น้องทั่วไปทุกท่านทุกคนร่วมใจร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ให้กำลังใจแล้วก็เป็นแรงใจให้กับนักกีฬาของ ไทยที่ไปร่วมแข่งขันในโอลิมปิกเพื่อชื่อเสียงของประเทศชาติของประเทศไทยครับ ในนามของจังหวัดแพร่ก็จะ เฝ้าติดตามและคอยชม คอยเชียร์และก็ให้กำลังใจนักกีฬาไทย ที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จกลับมาครับเพื่อ เป็นชื่อเสียงเป็นเกียรติของประเทศไทย ในนามของประเทศไทยร่วมกันครับ